32 แต่ว่าตัดปล่องออก เพิ่นว่า 24 ครับ 24 ตัว
บัดนี้
เอาเผื่อไว้จักหน่อยซะ
อิฐคางหมูสิใส่จักหลายปานใด
มันต้องไปไล่ แต่ว่าตอนนี้มันเข้าบ่อยากมุดเข้าไป
เพราะว่ามันเป็นแบบรุ่นเดียวกันเบิด
มันเป็นหยัง
พ่อใหญ่ยังมีอันนี้อยู่ครับ กลิ่นอยู่ครับ ยังมีกลิ่นอยู่ครับ
กลิ่นหยัง
คือหม่อง
ในเมรุอะครับ
มันก็สิค่อย
มันยัง
หม่องช่วงโค้งมันนะอาจารย์
อันคิ้วๆ อยู่ครับ
มันจะใส่อิฐคาง
เอา เขาเจ้าเก็บดูแล้วบ่แม่น
เก็บแล้วครับ แต่มันก็ยังมีตกค้างอยู่จักหน่อยอะครับ เพิ่นส่องเข้าไปเนี่ยก็ยัง ก็เลยว่าอยากให้มันกลิ่นออกจักหน่อย
อากาศเข้าจักหน่อยมัน
อากาศ
ให้ระบาย ผมจะไปเปิดประตูออกจังเห็นกลิ่นมันออกครับ แต่ไปเอาปล่องมันลงมาซะก่อนครับ อย่าให้มันทรุดลงไปอีกครับ
เออ เอา มอบให้โลด
งานซ่อมแซมเมรุชั่วคราววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แต่ไม่ชั่วคราวแล้วนะครับ ใช้งานเยอะเหลือเกินนะครับ
ก่อนนี่มัน ผมว่ามัน ผมซื้อมา 25 โล มัน 350 สอบหนึ่ง
ถูกปัดเลย ผมว่าเกือบ 400 มั้ง
ครับ 350
เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่
25 โล บ่มีครับ ตัวนี้บ่มี มีแต่
มีแต่ดิน
มีแต่ดิน ดินนี่สอบละ 150
45 โลครับ
เอ้ย เกือบประมาณเดียว มันเครื่องสอบปุ๋ย เขาใส่สอบปุ๋ย
สอบปุ๋ย
แต่มันหนัก
เต็มสอบ
บ่ดิน เครื่องสอบปุ๋ย
อันดินทนไฟคือกันแม่นบ่
ครับ
ปูนมีสอบ 150
มีอยู่แม่นบ่
มีอยู่ครับ อยู่ประมาณหกสอบ
ปูนนี่สอบประมาณส่ำนี่ล่ะ
ประมาณ 25 โลครับ
ปูนทนไฟแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ 25 โล
อ๋อ
ตัน 40 โลก็ยกบ่ขึ้นนี่
พออาจารย์ซื้อมาให้คือเป็นอยู่ตอน
ไม่ต้อง
มันเหลือบาง ผมก็ว่าสิ
ปรึกษาหารือนะครับ งานก่อสร้างเมรุนะครับ
เลยเครื่องสอบไปหน่อย
ปกติเป็นเมรุชั่วคราวนะครับ แต่พอใช้งานนี่ใช้บ่อยเหลือเกิน ก็เลยไม่ได้เป็นเมรุชั่วคราวนะครับ
มันสิได้ใส่หยัง ย่านมันเสียถิ่มเลย
ครับผม
เมื่อก่อนเป็นเมรุชั่วคราวเคลื่อนที่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เคลื่อนไม่ได้แล้วนะครับ
บ่ได้ใส่หยัง
แต่คราวตะกี้ก็บ่ได้มีงาน
ตะกี้ก็ยังบ่ได้ดู ตะกี้ก็มีแต่เอาเข้าทางในนะ
บาดนี้ว่ามัน
ก็หลวงตา
ปีละหลายเทื่อ
ผู้แรกก็หลวงตาก็เอามาใส่งานประโยชน์ซะ ลองเบิ่ง
ครับผม
คันคิดเบิ่งแล้วนั่นเป็นตารู้ตนโยมอยู่
ครับ หลวงตาก็เลยเอามาให้
เพราะว่า ซอยญาติโยม ผู้ใดสิเอาไปหั่นเนาะ ว่าจะแน่เฮาไปกวาดไปเช็ดไปถูเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เบิดจัดเอง ขับเช็ดเอง เบิดเก้าอี้ก็หยังต่างๆ เพราะพระมันก็บ่ค่อยมี
มันก็แม่นนั่นแหล้วครับ
ครับ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพต้องไปกวาดทำความสะอาดเบิด
ทุกอย่าง
สามมื้อ
ต้องเก็บ
สามมื้อวันนี้
เตรียมก่อนหมดเลยครับ ทำความสะอาดทุกอย่าง
วัดเฮานี่หั่น เฮ็ดบุญอยู่เฮือนแล้ว เอาไปห้อยเอาเข้าแล้วก็แล้ว
มีเรื่องให้เผา จุ
ครับผม
แต่ว่าหลวงตาพยายามเว้าอยู่ อยากให้บำเพ็ญบุญอยู่เฮือน เฮือนพ่อแม่เพิ่นสร้างไว้ให้แล้ว น้อยก็สร้างหลายก็ตามกางเต็นท์เอาหลวงตาว่า
แม่นนะครับ อบอุ่นดีครับ
อิ่มใจหลายกว่าหลวงตาว่า
เฮ็ดแบบโบราณ
แม่นครับ
แบบโบราณ อยากให้เฮ็ดอยู่เฮือน
ครับ
หลวงตานะ บ่แม่นอันอื่นดอก แต่ว่าหลวงตาเฮ็ดทรงนี่ก็ย้อนจังซี่ล่ะนี่ เอา คันสิเอามาวัดอีหลีก็พอออกก็บ่ต้องยาก ก็เอามาบำเพ็ญบุญอยู่วัดจังซี่นะ แล้วก็หามไปหั่นหรือวันเผากันนะ มันก็ง่าย
มันก็สะดวกกว่าป่าช้าเป็นอาจสิเกือบ 100 เท่า
ผู้ใดผู้ใด
โอ้ ทุลักทุเลได้กับป่าช้า
คันมาแล้วครูบาอาจารย์ก็จูงมา กับแม่ชีก็จูง
บ่มีเด้หลายปานนี้เนาะ มันหาไว้นี่เพิ่นมา
ที่นี่จักเทื่อ
ว่ามันยังดึงกับค่าเช่าอันนั้น ไม่ไอ้เตานี่มันก็นะ
3-4 พัน
ค่าน้ำมัน
3,000 ขึ้นไป
ค่าน้ำมัน
ฮอดสี่ ฮอด 4,000 4,500
4,500 แล้วค่าสัปเหร่อ ค่าไอ้
นี่ พอเผาไฟฟ้า
อ๋อ
เห็นดีได้ 5,000 ในต่างจังหวัดนี่ อยู่กรุงเทพฯนี่
หรือไม่ใช่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
น้ำมันครับ
น้ำมัน
น้ำมันอย่างที่แรกกับห้วย
น้ำมัน แต่ว่าลักษณะฟูแม่นบ่
กับไฟฟู
มันสิพ่น น้ำมันสิพ่น
เออ นั่นแหละ
พ่นเขา
มันก็เลยใส่พลังสูง
23 เนี่ย
ใส่เงินหลาย แต่เฮานี่ให้ก็ตาม บ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
มันเขาเจ้าเตามันบ่ไหม้ว่ะ เตาเขาเจ้า
บ่ได้ว่าจังจะบ่รู้ก็ได้ก็บ่รู้ บ่รู้ก็บ่เป็นหยัง
สูง
จังซี่นะ แต่ว่าหลวงตาเอื้ออำนวยความสะดวกให้
บ่มีอิฐเฮือนบ่
อันที่แรกมันเคลื่อนที่ได้แม่นบ่ครับหลวงตาเฮ็ด
โล่งสูงโล่ง
ความจริงเขาเจ้า หลวงตาบอกว่าเฮ็ดเลาะวัดได้
แม่น
เอ้า บาดนี้เอาไปมาแล้วเคลื่อนบ่ได้นี่
มันหนัก
มันหนักก็เลยเอาไว้หั่นเคลื่อนยาก
มันก็เลย
โอ้ เอาไปมาแล้วอยู่หั่นประจำเลยบาดนี้บ่ไปไส แล้วเมรุชั่วคราวจังได๋คือใช้งานคักฮ้ายแท้ว่าซั่น
คันสมมุติว่าเนาะ
ครับผม
คันบ่เฮ็ดจังซี่ก็สิบ่แพงกว่านี้บ่จัก เพราะว่าเขาเจ้าเอาอัน
ใส่ระบบไฟฟ้า
รถนะใส่หั่นนะ
ก็ได้
อันโครงสร้างของรถมาใส่
รถ
ช่วงล่างของรถบ่ครับ
รถครับ บอกว่าซุกได้ ไปได้มาได้จังซี่
อ๋อ รถ มันก็ย้อนมันเป็นแบบนี้เนาะ เอาไปมาเนาะ
แต่ว่าเบิ่งแล้วมันบ่ไหว
คันแม่นเฮ็ดไว้กับพื้นหม่องหั้นตลอดเลย มันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งแม่นบ่ครับ เอ้า
แต่ว่าก็ง่ายดีอยู่หลวงตาว่า จังซี่นะ เอาสรุป
ครับผม
เบิ่งแยงจ้ะ
ครับผม
เด้อ
งานซ่อมแซมเมรุนะครับ
นี่ก็เบิกตามน้ำอดีต
เมรุชั่วคราวของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แต่ไม่ชั่วคราวแล้วนะครับ ใช้งานมานานแล้วนะครับ
เอื้อเฟื้อเกื้อกูล บ่ได้ให้ญาติโยมลำบาก ครับ ถ้าว่าบิณฑบาตเขาเจ้าเอาใส่บาตรถวายมา อยากเฮ็ดให้ความสะดวก บ่อยากให้มันยาก จั่งซี้นะ ความตั้งใจของหลวงตานะ <coughs> เอา ผู้ใดสิเบิ่งนำเขาเจ้าบัดนี้ จะโจ้บ่อยู่ ไปมื้อนี้บ่
บ่ทัน
บ่ทันเนาะ
เพราะว่า
มื้ออื่นซะ
เอาจั่งซี้ซะ
มื้อรุ่น
ไปวางโครงให้เรียบร้อยแล้ว
สอบถามซะก่อนอาจารย์
อาจารย์โจ้เบิ่งอัน
ครับ
แผนกไฟนำเขาเจ้าจัง
ไฟมันสวยเหรอ
ผมก็สิ เดี๋ยวสิโทรถามทางร้านเขาเจ้า
ถาม